เขาว่ากันว่า รถมอเตอร์ไซค์เล็กไม่อาจสร้างความประทับใจใหญ่โตได้ แต่ สองพันยี่สิบหก Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาคิดผิด ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถ naked bike หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรที่โฉบเฉี่ยวดุดันและน่าตื่นเต้นที่สุดในตลาดปีนี้ ด้วยดีไซน์สไตล์ streetfighter เทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่เกินตัว RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่รถสำหรับผู้เริ่มต้น แต่มันคือคำประกาศบนท้องถนน เตรียมตัวให้พร้อมเพราะหลังจบวิดีโอนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไมเจ้าคันนี้ถึงกลายเป็นกระแสแรงในไทยและทั่วโลก ไปเริ่มกันเลย เริ่มจากดีไซน์ก่อนเพราะนี่คือจุดที่ RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โดดเด่นเกินราคา Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก มาในโฉมใหม่ที่สะกดทุกสายตาสีส้มสดตัดกับสีดำและเงินเส้นสายรอบคันเฉียบคมดุดันในสไตล์ naked bike แท้ๆไฟหน้าเลดทรงโฉบเฉี่ยวเฟรมถักที่เปิดให้เห็นบางส่วนและถังน้ำมันที่บึกบึนทำให้รถดูเต็มคันแบบไม่ต้องพยายาม ด้านหน้ารถเล็กแต่มีพลังไฟ ดี อาร์ แอล บางเฉียบราวกับดวงตาที่จ้องมองกลับมา ไฟเลี้ยวดีไซน์เพรียวลมและเรียบเนียนไปกับเส้นสายตัวรถ โช้คหน้าแบบหัวกลับก็ยิ่งเพิ่มความพรีเมียมให้กับลุคโดยรวม มองด้านข้างจะเห็นความดุดันของถังน้ำมันที่เสริมด้วยแฟริงด้านข้าง เบาะแบบสองตอนที่ยกสูงให้อารมณ์สปอร์ต เฟรมถักที่เห็นได้บางส่วนเสริมความรู้สึกเหมือนรถใหญ่ ราวจับผู้ซ้อนที่แนบกับท้ายรถทำให้ท้ายดูเบาและลอยตัว ด้านท้ายคมกริบด้วยไฟท้ายเลดแบบเส้นบางมีดีไซน์ที่คล้ายกับรถสปอร์ตคลาสใหญ่ ท่อไอเสียสั้นอยู่ใต้เครื่องช่วยให้การกระจายน้ำหนักอยู่ในจุดศูนย์กลางมากขึ้น วัสดุและงานประกอบถือว่าเกินราคา สีพ่นเรียบเนียนเบาะเย็บประณีตและสวิตช์ควบคุมต่างๆให้สัมผัสแน่นมือ มาดูด้านสมรรถนะกันบ้างเพราะ streetfighter ที่ดีต้องแรงพอตัว RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังประมาณ สิบสอง แรงม้าและแรงบิด สิบ นิวตันเมตร แม้ตัวเลขจะดูธรรมดาแต่เมื่อจับคู่กับตัวรถที่เบาและอัตราทดเกียร์ที่กระชับมันให้การขับขี่ที่เร้าใจและสนุกอย่างไม่น่าเชื่อ คันเร่งตอบสนองไวเครื่องยนต์ลากรอบได้ลื่นไหลไม่สะดุด ทำงานได้ดีทั้งในเมืองและถนนนอกเมือง แม้จะเป็นรถเล็กแต่ให้feeling แบบ พร้อมลุย เกียร์ หก สปีดเข้าได้ลื่นไหล คลัตช์นุ่มมือใช้งานในเมืองได้แบบสบายๆ แม้จะติดไฟแดงบ่อยก็ตามเหมาะกับทั้งมือใหม่และสายขี่มีประสบการณ์ที่ต้องการความคล่องตัว และสิ่งที่น่าทึ่งคือ RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งหาได้ยากในคลาสนี้ช่วยให้เครื่องทำงานสม่ำเสมอในอากาศร้อนแบบไทย เสียงท่อไอเสียก็น่าประทับใจมีโทนต่ำแบบกระหึ่มกระหึ่มและเปลี่ยนเป็นเสียงแหลมแบบรถสปอร์ตเมื่อรอบขึ้นสูง ให้ความรู้สึกเหมือนขี่รถซีซีสูงกว่าที่เป็นจริง ระบบช่วงล่างและการควบคุมคืออีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แตกต่าง ด้วยฐานล้อที่สั้นมุมคาสเตอร์ที่เฉียบคมและน้ำหนักที่เบารถคันนี้จึงควบคุมได้อย่างว่องไว เข้าโค้งมั่นใจเลี้ยวคมและพลิกไปมาได้แบบสนุกสุดๆ โช้คหน้าขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตร แบบหัวกลับไม่เพียงแค่ดูดีแต่ซับแรงกระแทกจากถนนครุขระได้ดี ส่วนโช้คหลังเป็นแบบเดี่ยวพร้อมปรับพอรีโหลดได้ รองรับผู้ซ้อนหรือน้ำหนักสัมภาระได้ตามใจ ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วคู่กับยางหน้าขนาดเศษ หนึ่งร้อยส่วนแปดสิบ และยางหลังเศษ หนึ่งร้อยสามสิบส่วนเจ็ดสิบ ให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมทั้งในโค้งและเวลาขับเร็วบนถนนเรียบ ระบบเบรกเป็นแบบดิสทั้งหน้าหลัง หน้า สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร หลัง สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร มีระบบ ซี บี เอส ช่วยกระจายแรงเบรกแต่ยังไม่มี เอ บี เอส ซึ่งอาจเป็นข้อสังเกตเล็กๆสำหรับสายขี่เร็ว ในด้านความสะดวกสบาย RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถือว่าทำได้ดีเกินความคาดหมาย ความสูงเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ขี่ได้ทั้งชายหญิงตัวแฮนด์จับแบบยกสูงเล็กน้อยส่วนพักเท้าถูกวางในตำแหน่งที่ให้ท่านั่งสปอร์ตแต่ไม่เมื่อยล้า ขี่ในเมืองหรือออกทริปใกล้ๆได้สบาย เบาะผู้ขี่นุ่มพอดีพอดีส่วนเบาะซ้อนหลังอาจจะเล็กและสูงนิดหน่อย เหมาะกับการซ้อนช่วงสั้นมากกว่าระยะทางไกล ฟีเจอร์และเทคโนโลยีก็ถือว่าจัดเต็มสำหรับรถระดับนี้ เรือนไมล์แบบดิจิทัลแสดงผลชัดเจน ครบทั้งความเร็วรอบเครื่องเกียร์ระดับน้ำมันเวลาและระยะทางพร้อมไฟส่องพื้นหลังที่ปรับความสว่างได้ ระบบไฟเลดรอบคันทั้งไฟหน้า ดี อาร์ แอล ไฟท้ายและไฟเลี้ยวไม่เพียงแต่ทำให้รถดูสวยงามแต่ยังเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน ที่ชาร์จ ยู เอส บี ก็มีให้ด้วยอยู่ใกล้หน้าปัดสะดวกสำหรับคนที่ต้องการชาร์จมือถือระหว่างเดินทาง แล้วราคาล่ะ สองพันยี่สิบหก Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วางจำหน่ายในประเทศไทยที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เท่านั้น ในราคานี้คุณได้เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ โช้คหัวกลับ หน้าจอดิจิทัล ระบบไฟเลดและดีไซน์สปอร์ตสไตล์รถยุโรป คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ค่าบำรุงรักษาต่ำอะไหล่เริ่มหาง่ายขึ้น และศูนย์บริการ Keeway ก็เริ่มมีในหลายจังหวัดทำให้มั่นใจในการใช้งานระยะยาว รถคันนี้เหมาะกับใคร มือใหม่ที่อยากได้รถขี่ง่าย แต่ดีไซน์ไม่ธรรมดา คนทำงานในเมืองที่ต้องการความประหยัด คล่องตัวและดูดี สายท่องเที่ยวที่อยากมีรถสำรองไว้ใช้งานเบาๆ หรือใครที่กำลังมองหารถเล็กที่ให้ฟีลรถใหญ่ โดยไม่ต้องจ่ายแพง สรุปข้อดี ดีไซน์สปอร์ตแบบ streetfighter เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ ช่วงล่างแน่นโช้คหัวกลับและโช้คหลังแบบเดี่ยว ระบบไฟเลดทั้งคัน หน้าจอดิจิทัลพร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ราคาคุ้มค่าเกินราคา ข้อสังเกต ไม่มี เอ บี เอส เบาะหลังเล็กนิดหน่อย สีให้เลือกยังมีน้อย แบรนด์ยังใหม่สำหรับบางคน แต่โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือรถที่ทำให้คำว่า รถเล็ก เปลี่ยนความหมายไปโดยสิ้นเชิง มันคือรถที่ขี่แล้วรู้สึกสนุกทุกครั้ง มองแล้วรู้สึกหลงรักทุกมุม และทำให้คุณอยากออกขี่ในทุกวัน ไม่ใช่เพราะต้องใช้แต่เพราะอยากใช้ คุณคิดว่า Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สู้กับคู่แข่งอย่าง Yamaha เอ็ม ที สิบห้า หรือ Honda ซี บี หนึ่งสองห้า อาร์ ได้ไหม หรือมันคือรถในฝันของคุณ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรีวิวใหม่จากเรา ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review ช่องที่พาคุณไปสัมผัสทุกอารมณ์ขององค์การขับขี่ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขี่ปลอดภัยนะครับ